Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't.
ว่าไง
ไหนๆ ถ้าในเมืองนี้เนี่ยมันไม่ม
โอเคี
กฎหมายแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
เราเราดูแลมันเองเลยดีไหมครับ
โอ้
เออ
น่าสนใจนะครับ
เดินต่อเลยครับเดินต่อเลย
แต่เรื่องกฎหมายด้านของพวกผมก็คงจะไม่ค่อยเก่งกันเท่าไหร่นะ
ได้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 เตรียมตัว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 
เชี่ยแล้วไง
อ๋อเรามาคุยกันต่อไหมโอชัว
อ่ะได้เลยครับคุยที่นี่ก็ได้นะทุกคนได้ยินหมด
เอา ได้
ถ้าสมมุติว่าคุยตรงนี้แต่ว่าคนที่ไม่เกี่ยวก็เงียบได้ไหมถ้างั้นอ่ะ
อ่าคุยตรงนี้ก็ได้ ได้ เดี๋ยวฉันจะห้ามคนฝั่งของฉันเอาละทุกคนถ้าใครก็อยากฟังก็เชิญมาฟังได้แต่ขอสงวนไว้แค่ตัวแทนของแต่ละกลุ่มโอเคไหม
อ่าฮะ
ได้เลย
เอาละอย่างที่ฉันได้เกริ่นไปกับวอสการ์เมื่อกี้ว่ากลุ่มของพวกนายลงไปค้าขายส่งกล่องสินค้าให้กับทัมเบอร์วีดทำให้พ่อค้า ไม่รับกล่องสินค้าของพวกฉันและมันทำให้พวกฉันเสียเวลาแล้วก็เสีย ทุนแล้วก็ทรัพย์สินของพวกฉันด้วย
อ่าฮะ
เอางี้ไหมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรามาตกลงกันว่า เดี๋ยวฉันจะส่งตัวแทนของฉันนะหกนายแล้วฝั่งนายหกนาย เพื่อมาประลองกัน ใครชนะ ข้อตกลงเอ่อเพื่อที่จะได้ค้าขายต่อ เนื้อดิบสัตว์ใหญ่สักหนึ่งร้อยชิ้น เนื้อขนาดกลางสักหนึ่งร้อยชิ้นเป็นไงฝั่งที่ชนะ
ทำไมผมต้องรับข้อเสนอนี้นะครับ
คิดว่าไง
อยู่ไม่มาเลยครับ
ทำไมถึงต้องรับข้อเสนอนี้น่ะเหรอ
ได้สิ
อือฮึ
ใช่เพราะว่าฉันอาศัยอยู่ที่ทัมเบอร์วีด
หลบให้แล้ว
แล้วก่อนหน้านี้ใครเดินทางผ่านไปผ่าน
อยู่ครับ
ครับผม
มาพวกเขาจะต้องรู้จักพวกฉัน ใช่
อ่าฮะ นายว่าไงพ่อค้า
ต่อให้นาย
พี่มัน
เชิญเชิญครับพูดได้
พ่อค้า
อ่ะ
พูดได้เชิญครับ
นายเคยเห็นเขาหรือเปล่าแล้วนายก็มาจากทางทางใต้เหมือนกัน ไม่งั้นพวกเราจะได้ราคาดีได้ยังไง
ฉันว่าฉันไม่เคยเห็นนะแต่ว่านะฉันมีเรื่องสงสัย
อืม อือฮึ
อันดับแรกนายชื่ออะไรนะ
เจมส์เจมส์เดอร์ตันนะ
เจมส์ ฉันถามนายหน่อย
ใช่ อือฮึ
การที่พ่อค้าไม่รับของนายมันเป็นความผิดพวกฉันงั้นเหรอ
ก็ใช่สิก็พ่อค้าเขาบอกว่ามีกลุ่มก่อนหน้านี้มาขายเขาก็เลยไม่รับ
นายเลยมาหาเรื่องพวกฉันแทนที่จะหาเรื่องพ่อค้าพวกนั้นใช่ไหม
ก็เดี๋ยวฉันขอไปหากฎหมายแป๊บนึงนะ
ก็พ่อค้าเขาบอกว่านายเพิ่งไปขายอ่ะล่าสุดฉันก็มาถามคนในกลุ่มนายแล้ว
ก็ใช่ฉันเพิ่งไปขายแต่ถ้าเขาจะปิดรับมันไม่ใช่ความผิดฉันนี่ ฉันแค่กำลังจะถามว่านาย
ก็ถ้าเกิดว่าพวกนาย อ่านายพูดก่อน
คิดว่าอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม
ใช่ก็ถ้าเกิดว่าพวกนายไม่ไปขายเขาก็รับของฉัน
อ่าฉันคิดว่าฉันไม่ผิดอะนะ
อืม ใช่ฉันก็คิดว่าฉันน่ะเดินตาม แล้วกลุ่มที่ไปขายเมื่อกี้ฉันว่าฉันเดินตามมาถูกคนแล้วล่ะ
แต่ฉันก็คิดเหมือนกันว่า ถ้าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันไม่จำเป็นต้อง ปะมือกับใครอะนะ
ฉันคิดว่าเรา
ฉันเลือกที่จะปฏิเสธได้ถูกไหม
ได้ แต่ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของคาวบอยนายก็มาจากแดนใต้
เกียรติและศักดิ์ศรีอะพวกฉันมีกันอยู่แล้ว แค่ฉันคิดว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นมันไม่ได้เกี่ยวกับเกียรติหรือศักดิ์ศรี ฉันก็หาของไปขายของฉันน่ะนายควรจะไปโทษพ่อค้าพวกนั้นมากกว่า
ใช่ ใช่ ก็นายเอาไปขายก็จริงใช่มันถูกของนายแต่นายเอาไปขายก่อนหน้าฉันน่ะสิเรื่องมันอยู่ตรงนี้ไงเขาเลยไม่รับ
ถ้านายจะทวงเรื่องเกียรติและศักดิ์ศรีฉัน
อ่ะ อะไรนะ
หลบเกวียนหลบเกวียน
ยอมเสียเกียรติได้นะ เรื่องเนี้ย
โอ้ยตายเถอะ
ฉันไม่อยากเอาเกียรติไปแลกกับอะไรพวกนี้อะ
นั้นการเดินทางส่งของครั้งต่อไปผมเกรงว่ามันจะลำบาก
อ่าอันนี้นายกำลังขู่พวกฉันอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ขู่เพราะว่าผมอาศัยอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
แล้วทำไมถึงจะลำบากล่ะถ้างั้น
เอาเส้นทางมันลำบากคุณก็เห็นอยู่
ฉันก็ไปส่งมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าลำบากยังไง
อืม
นายรู้ได้ยังไงว่าฉันจะลำบาก
ก็คือสรุปว่า ก็คือสรุปว่านายชื่ออะไรนะโทษที
ฉันวิกเตอร์นะ
ริกเตอร์ใช่ไหม
วิกเตอร์นะ
วิกเตอร์จะสรุปว่านายจะไม่รับข้อเสนอของพวกเราใช่ไหม
อ่ามันยังไม่น่าสนใจพอนะ
โอ้
คือขอพูดได้ไหมท่านลุง
เอาเชิญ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 
เอาอย่างนี้ละกันนะ คุณวิกเตอร์ใช่ไหม
อ่า
ฉันขอคุยแบบภาษาแดนใต้กับเราเลยแล้วกันนะ
ใช่แล้ว
เมื่อวันก่อน
ว่ามา
มีคนมาประณามหรือพูดชื่อผมขึ้นมาในตอนที่ผมกำลังเดินมาที่หน้าธนาคารโรถ และมีคนเจาะระบุตัวตนว่าผมเนี่ยใช่คนที่ปล้นหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นจบด้วยเหตุการณ์ในการขออภัย แล้วมาประจบกับการวันนี้ พวกคุณเอาของที่มีคุณภาพ ในการส่งสินค้าไปที่สินค้าที่ทัมเบิลวีด แล้วหลังจากนั้นที่พวกผมเนี่ยกำลังนำสินค้าไปที่จะไปขาย แต่พ่อค้ากลับ ทำหน้าตาเฉยไม่รับสินค้าของพวกผม แล้วอย่างนี้จะให้พวกผมสงสัยได้ยังไงว่าจะมีคนไปปากปากพ้อยหรือเปล่าเกี่ยวกับในกลุ่มของพวกคุณว่า พวกผมเป็นคนนิสัยยังไงหรือมีพฤติการยังไงหรือว่าสินค้ายังไงเราก็ไม่สามารถที่จะจับมือใครดมได้ถูกต้องไหม เมื่อก่อนทำสัญญากันยี่สิบปี ค้าขายกันมาโดยตลอดจู่ๆทำไม ทำไมเขาถึงไม่รับ
ใจเย็น
อันที่จริงที่เขารับของพวกฉันเพราะฉันมีเส้นสายอะนะ
เอ้าเส้นสาย
ใช่
อืม
ก็นี่แหละก็เพราะว่าเส้นสายที่มันขัดขากันอยู่ตรงนี้ไง ที่มันเป็นประเด็นแล้วก็มันเป็นปัญหาอยู่ตรงนี้ผมก็เลยมาเสนอนี่ไง
อ๋อ แต่โทษทีอะนะพอดีเส้นสายของฉันมันแค่ช่วยให้ฉันโก่งราคาได้นิดหน่อย ไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนที่เขาจะรับหรือไม่รับ
แต่เขาไม่รับเพราะว่ากลุ่มของนายเพิ่งลงไปส่งล่าสุดนี่ เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับกล่องเดียวอันนี้จริงหรือเปล่า
อ่าฮะ เขาไม่ได้รับกล่องเดียวแน่นอนนะนะ
เห็นไหมล่ะเขาถึงไม่รับของพวกฉันและน้องๆ อ่าคาราวานของฉันที่เขาลงแรงเขาก็เสียเหงื่อฟรี
ฉันก็พูดเหมือนเดิมอะนะถ้าอย่างนั้นนะ
เอาเป็นว่าเรารับข้อเสนอเถอะนะอย่างน้อยถ้าเกิดว่าฝั่งนายชนะนายก็ได้เอ่อทั้งเนื้อดิบสัตว์ใหญ่ ไม่ต้องเอ่อลำบากคาราวานคนอื่นๆไปหาตั้งหนึ่งร้อยชิ้นไหนจะเนื้อดิบขนาดกลางเออ อีกตั้งหนึ่งร้อยร้อยชิ้นนะนะ ก็ไม่ต้องลำบากอีก
นายคิดว่าฉันจะ สนใจของพวกนั้นหรือไงแล้ว
โอ้
ฉันก็บอกอยู่ไงว่ามันไม่ได้คุ้มค่ากันนะเอางี้แล้วกันนะพวกนาย ถ้าพวกนายคิดว่าฉันผิดจริง นายอยากจะทำให้เส้นทางของพวกฉันไม่ปลอดภัยยังไงก็ ตามใจพวกนายอะนะ ฉันแค่คิดว่าฉันไม่ผิด
อืม
ฉันคิดว่าเพื่อนๆฉันก็ไม่ผิดเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
จะเป็นยังไงก็ต้องให้เป็นไปนะ
โอ้จะเป็นอะไรก็ปล่อยให้เป็นไป
โอเค โอเคก็คือ เอาละคาราวาน เรดแฮร์นะหวังว่าคงจะได้ยินพวกเขาไม่ได้รับข้อเสนอนะ งั้นผมก็ไม่รับประกันความปลอดภัยของคุณที่คุณจะเดินทางลงไปที่ทัมเบิลวีด
อ่าฉันจะถือว่านายขู่ฉันก็แล้วกัน ฉันไม่ได้ถามมันนะ
โอเค
อืมอ่าฉันขอพูดอีกเรื่องหนึ่งอะนะตอนที่ฉันอยู่ที่ที่คาโก้ที่แพ็คของนะ กลุ่มพวกนายหรือเปล่าที่มาประณาม สหายฉันว่าเป็นโจรน่ะ
นั่น
รอบที่สองแล้วด้วย
ใช่
ใช่
ที่คาโก้ตรงคฤหาสน์
เห็นไหมไอ้ที่เท้าสะเอวแล้วก็ใส่ผ้าคาดสีเทาเนี่ยเขาเป็นคนพูดกับฉันต่อหน้าเลยอะ
ใช่ไหม
ครับโอ้ย
ว่านายเป็นโจรงั้นเหรอ
ถ้าทาง
ใช่ฉันแค่เดินไป
เออ พวกนายนี่มันเก่งแต่พวก
แค่มองว่าใครกันแน่
คำพูดสบถเหลือเกินน่ะ
ใจเย็นนะ
ว้า
ฉันไม่ได้บอกว่านายเป็นโจรหรืออะไรเลยนาย
ว
ใช่เรื่องเนี้ย
มาด้อมด้อมมอง
เฮ้ย
มันมันต้อง
มอง
อ่
พวก
รู้เรื่อง
า
นายเนี่ยนะ
อะนะ
ใจเย็นอ่ะพูดทีละคนอ่ะ
ค่อยๆพูดกันทีละคนนะ
อ่า
พวกนายจะพูดว่าเขาพูดว่าอะไรก็พูดมาเลยตอนนี้แล้วฉันจะให้เขาแก้ตัว
อันนี้ อืม
อ่ะ
อ่ะ
พูดไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวฉันพูดอีกรอบเดี๋ยวฉันพูดอีกรอบใช่
แค่นั้นใช่ไหมมีแค่นั้นใช่ไหม อ่ะถ้างั้นนายมา
มีแค่นั้น
พูดเลย
อ้าว
ว่านายพูดว่าอะไรนะ
นายอะนะจู่ๆก็เดินมาย่องอยู่ข้างๆกองคาราวานของฉันน่ะทำท่าเหมือนจะมาเดินดูของหรือสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่นายกำลังทำอยู่ฉันก็เลยบอกว่าเฮ้ยนายน่ะมาทำอะไร
โอ้พวก นายแอบมาย่องย่องทำไมตรงนี้อ่ะ
ก็ฉันนึกว่าพวกนายเป็นโจรก็เลยมาดู
เอ๊ะฉันจะเป็นโจรได้ยังไงเหรอวะ
ไม่รู้สิก็นึกว่าเป็นโจรเห็นด้อมๆมอง
แล้วเราก็ได้พูดคุยกันและฉันยังไม่เคยพูดเลยสักคำว่านายเป็นโจรนะนายไปได้ยินจากหูข้างไหนเนี่ย ฉันละสงสัยจริง
อ่ะ
ๆแต่ดุ้มๆมองๆก็ทำตัวเหมือนโจรก็พูดอย่างนั้นแหละ
ๆนั่นนายคิดเองเออเองนะไม่เกี่ยวกับฉันน่ะ
อ๋อ แล้วทำไมถึงต้อง พูดว่าฉันคิดเองล่ะในเมื่อที่ฉันกำลังจะเดินออกไปดูข้างนอกว่าเป็นใครกันแน่แล้วจู่ๆนายก็ควบมามาหาฉันแล้วก็พูดว่า มาทำตัวลับๆล่อๆดุ้มๆมองๆคล้ายๆเหมือนโจรแล้วแกจะพูดทำไม
นายพูดว่าคล้ายๆ
ฮ่า
นี่
อย่างนั้นนะ
อ้าวหยุดก่อนนะฉันว่าแค่คำพูดกันนะ ที่นี่มันประเทศเสรีอะนะ
แต่มันรอบที่สองแล้ว
ทั้งนั้นแสดงว่านายไม่พอใจเขาส่วนตัวหรือเปล่า
อ่ะหลบเกวียนก่อนอะ หลบเกวียนก่อน
ไม่ใช่ส่วนตัวมันก็สองรอบแล้วอะ
สุภาพบุรุษ
ไม่ว่าจะใครก็ตามอะ
หลบหลบเกวียนหน่อย
แสดงว่าคำพูดที่ขอโทษกันแรกๆมันก็ไม่ใช่ถูกไหมมันก็แค่เหมือนว่าทำตัวเหมือนนกแต่แวด แล้วก็พูดไปอย่างนั้นน่ะ
โทษทีนะครับ เมื่อสักครู่ถ้าบอกว่าคำขอโทษที่ด้วยความจริงใจเนี่ย ถ้าคำเมื่อวานน่ะเกิดจากผมเอง
อืม
ขออภัยด้วยความจริงใจ แต่ถ้าหากในวันนี้ ผมคิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ของเรื่องคาโก้เรื่องการส่งสินค้า อย่าโยงไปเรื่องอื่นเลยดีกว่าครับ
มันประดับเนิด้วยการที่ว่ามันสองรอบแล้วไง
แล้วสิ่งสำ ฟังผมก่อนได้หรือเปล่าแล้ว
ก็ฟังอยู่
นายจะฟังหรือนายจะพูดอ่ะ
แล้วสิ่ง แล้วสิ่งที่ผมคิดว่า
ก็ฉันก็ฟังอยู่นี่ไงแล้วแกมีสิทธิ์อะไรมาพูดวะก็ฉันคุยกันอยู่อะ
อ่ะเงียบไปก่อนว่าต่อเลย
ฉันคิดว่า น่ะเขาน่าจะได้คำตอบจากนายมากพอแล้วนะมันเสียเวลาคนของพวกเรานะฉันคิดว่าถ้าพูดอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตจะดีกว่า เพราะคำตอบเขาได้จะได้ยินเกินสองครั้งแล้วแหละเขาก็น่าจะได้ยินชัดเจน
ฝั่งพวกนายล่ะ
ฉันคิดว่าจริงๆแล้วฝั่งพวกนายก็ไม่ควรจะพูดแบบนั้นเนี่ยพวกเราก็พ่อพ่อค้าเหมือนกันนะนะถ้าเกิดว่าพวกนายอยู่ตรงนั้นแล้วฉันกลุ่มพวกฉันเข้าไปแล้วฉันบอกว่า ทำตัวลับลับล่อๆเหมือนโจรนะพวกนายก็คงจะไม่พอใจ แล้วก็คงจะเป็นใครไม่ได้เพราะว่าเราอยู่กันแค่สองกลุ่มตรงนั้นนะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งตรงนั้นฉันก็มีแค่แค่สามคนน่ะ แล้วนายก็ ขี่ม้ากันมาตอนแรกเห็นสองต่อไปก็สามสี่ห้าแล้ว
อืม
ใช่ฉันคิดยังไงอ่ะ
จะไม่ให้ฉันคิดได้ยังไงอะ
ใช่
ฉันขอถามอย่างหนึ่งได้ไหม
อยากได้คำขอโทษเหรอ
ฉันสงสัยอะ
อืม
ว่า
เชิญ
อ่ะ
ทำไมนายไม่ตะโกนถามพวกฉันเอาอะ ทำไมนายถึงเลือกเดินเข้ามาใกล้ๆเกวียนอะ
นากันเป็นฝูงขนาดนั้นจะให้ฉันตะโกนได้ไงอ่ะก็คิดว่าเหมือนกันก็เป็นโจรแต่ฉันไม่ได้ใช้คำพูดฉันคิดในใจแล้วก็ใช้ในความคิดของฉันในการคิดฉันไม่ได้จะพูดว่าเอ้ยไอ้นั่นโจรเฮ้ยอันนี้โจรทำตัวเราลบๆฉันก็ไม่ได้พูดแบบนั้น
ถึงถ้าพวกฉันเป็นโจรพวกฉันก็
ฉันน่ะคิดก่อนพูดไม่ใช่พูดก่อนคิด
น่าจะตะโกนบอกพวกนายแล้วว่าฉันมาปล้น
เด
หรือเป้ล่า
คนเราเนี่ยนะมันหลายความคิดแต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่พฤติกรรมในการพูด
แต่ฉันก็ว่ามันก็แปลกนะกับการที่คิดว่าฉันเป็นโจรแต่แอบย่องมาหาพวกฉันเนี่ย
นะ
ใช่
โอ้โห
อืม
นายจะแอบย่องเข้ามาดูโจรเพื่ออะไรทำไมนาย
นั่นน่ะสิ
อัตราสามต่อหกต่อเจ็ดต่อแปดต่อเก้าต่อสิบนี่
ไม่หนีอะ
อ่าเป็นเป็นฉันฉันก็คงจะหนีไปที่อื่นอะ
นะโจร
ใช่ถ้านายคิดว่าเป็นโจรจริง
งั้นก็คงเป็นข้างในเอง
ถ้า
ทำไมนายไม่หนีอะ
อะนะ
จำนวนถ้าจำนวนนายเป็นต่อนะ
ได้
ตกลงว่านายไม่พอใจ เพื่อนของฉันณตอนนี้เป็นเรื่องนี้ใช่ไหม
เรื่องสินค้าด้วยอะ
ทั้งสองอย่างอะ สินค้าด้วย
ถ้าเรื่องสินค้าฉันให้คำตอบไปแล้วไง
อ่า
แล้วสุดท้ายมันก็ไม่ลงเอยแล้วมันก็ไม่จบ
อ่ะมันก็จบแล้วนี่จบที่จะเป็นยังไงก็ต้องเป็น
อืม
ถ้านายอยากจะทำให้มันไม่สะดวก นายทำได้เต็มที่นะ
โอเค ได้เลย มันไม่สะดวกจะทำอะไรก็ทำได้เต็มที่นี่คือการพูดคุยของการที่คนเจรจาแล้วนะ
อ่าฮะ
ได้เลย
พวกนายน่าจะพอใจไม่ใช่หรือไง
ใช่ อ๋อ ก็ฉันมาถาม ด้วยเหตุผลแล้วก็มาเจรจาเพื่อนึกว่าเราจะได้ข้อตกลงที่ตกลงกันได้ด้วยดี แต่ดูแล้วมันน่าจะไม่ใช่ งั้นก็ไป
นี่แหละครับข้อตกลงที่ดีที่สุดแล้วนะ
อืม อืม
เอ่อนายลองคิดตามฉันกันดีๆนะพวกนาย ข้อตกลงมันตรงตามที่พวกนายต้องการแค่มันไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้แต่ว่านับจากนี้เป็นต้นไปเท่านั้น
อืม
ดิว
เข้าใจนะ
โอเคโอเคดิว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 ตามนั้น
ไปพวกเราแยกย้าย
ดิว
ไร้สาระชะมัดเลย
เสียเวลาชีวิตฉันชะมัด
ป่านนี้ฉันทำได้อีกเป็นร้อยเลย
ไป ปูนเข้าคอเยอะ
น่าเบื่อ
ทำงานกันไม่มีประสิทธิภาพแล้วมาว่าพวกฉันนะนะ
ไปเถอะ
จริง
แยกย้ายกันนะว่าแต่อ่านี่ไงไทเลอร์นี่
ว่าไงลูกพี่
มายืนฟังนานหรือยังแล้ว
โอ้ยืนสักพักแล้วไม่ได้เรื่องอะไรเลยรู้สึกว่าไร้สาระเสียเวลาชะมัด
นายเพิ่งรู้เลย
ว่าฉันอุตส่าห์คิดในใจตั้งนานอ่ะ
โถ่
เป็นผมผมควักปืนยิงให้มันจบจบไปแล้วเสียดายมันทำไม่ได้
มันคงไม่กล้ามาเหยียบ
ว่ามันอยู่ในเมืองเนี่ยแหละนะ
ใช่
มันฉันเสียดายสิบเหรียญค่ากระสุนอ่ะเปลืองที่หมายเลย
ฉันดูทรงแล้วน่าจะไม่มาคนเดียวนะน่าจะมา
เอาปืนไปยิงกระต่ายแล้วก็หาเนื้อมาใช้ดีกว่าคือถ้าผมไม่ส่งของก็คือยังไงผมก็อาจจะต้องเจอพวกเขาใช่หรือเปล่า
ใช่ยังไงก็เจออยู่แล้วนะ
ไม่ใช่แค่พวกเราหรือพวกนายนะทุกคนที่ไปส่ง
เหมือนเห็บเหมือนไรนะ
โอเค
เขาวางตัวว่าตัวเองเป็นเจ้าถิ่น
ว่าแต่ไทเลอร์
งั้นก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะ
อยู่กับ
เรื่องของพวกผม
อยู่กับคุณคอนเนอร์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ลูกพี่อยู่กับลูกพี่จนสุดทางอยู่แล้วผมไม่อยู่กับคอนเนอร์ไอ้นั่นมันโง่
โอ้
ไม่แต่
จะบอกว่าขาดขาดกำลังพลหรือเปล่าแล้วที่เราลง
พวกฉันไม่มีคาราวานนะนะพวกฉันเป็นคนอิสระถ้าขาดคนไปช่วยคุ้มกันฉันรับค่าจ้างนะ
เหมือนกัน
งั้นรอไอ้โง่นั่นมันมาก่อนละกัน
เพื่ออยากได้คนลงไปน่ะที่นี่คนที่นี่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกกันอยู่แล้ว
พูดตรงๆเนาะผมจะไปล็อตใหญ่สองล็อตเลยอะสิ
อ่านั่นไง
ได้เลย
นั่นสนุกมือเลยนะนะ
แต่ละเรื่องรายละเอียดค่าใช้จ่ายลองต้องลองถามไอ้ไอ้โง่นั่นดูก่อน
จริงๆเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องรองอ่ะ
ใช่
ใช่
รู้ใช่ไหม
ผม
ไปด้วยความเต็มใจอยู่แล้วนะ
ฉันเน้นปล่อยของอ่ะ
ได้เลยได้เลยงั้นเดี๋ยวรอพวกผมก่อนได้หรือเปล่าไม่มีใครไปไหน
ก็
ไทเลอร์
ส่งจดหมายหาวัดก้าหรือส่งหาพ่อค้าฉันก็ได้นะวิกเตอร์
ได้เลย
จระเข้มาแล้ว
วิ่ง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 
หมดเลย ไอ้เวนเอ้ยอย่ายิงโดนฉันดิตาย
ทำแผลไหมน่ะ
มีอยู่ครับน่าจะเจ็บเพราะ โดนลูกกระสุนซะมากกว่านะเมื่อสักครู่